โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ อยู่ผมเม่นจากช่อง เอ็ม เอ็น Gamer ที วี ถ้าเสียงผมมันขาดขาดหายก็ขอไปด้วยพอดี อันนี้เพิ่งตื่นจริงๆเลยเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย พอดีเมื่อวานดูอนิเมะดึกไปหน่อย วันนี้เราจะมารีวิวสตาร์พาสอันที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ นะว่ามันจะได้อะไรบ้าง มาดูกันว่าอันนี้มาเอาของธรรมดาก่อนแล้วกันว่ามันได้อะไร ก็จะมีตัวละครตัวนี้หนึ่งตัวเนาะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันของสตาร์พาสที่ต้องเติม มารับไป ก็จะเป็นตัวอะไร ตัวเนี้ยธาตุไฟด้วยนะ ลง story ได้รับไปโอเค วันนี้เรามารับของสตาร์พาสที่ต้องเติม ตอนนี้ไม่มี เอาตอนนี้มีธาตุโอเค ตอนแรกไม่เห็นธาตุโอเคนี่ ตัวนี้เป็นตัวตีกราวนะ หกวิโจมตีหนึ่งทีระยะสามสิบ หนึ่งพัน damage หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวเอามาใส่ก่อนส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ไง อีกตัวหนึ่งก็ตีกราวเหมือนกันเป็นธาตุไฟ หกวิโจมตีหนึ่งทีเหมือนกัน ระยะสามสิบสาม damage หนึ่งพันห้าร้อย โอเค เอาไฟ โอเค เอาวินไปด้วย เอาไว้ปั๊บโอเค เราจะมาลองกันดูว่าสองตัวนี้มันจะดีหรือเปล่า หรือว่าไม่ดียังไง ก็มาดูกัน จะดีเหมือนสตาร์พาสอันอื่นๆหรือเปล่า โอเคมาลองกัน ตัวนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากเรื่องอะไรทั้งสองตัวเลย ถ้าใครรู้ก็ บอกมาเถอะ กูก็ไม่ได้ไปดูอยู่ดี อาจจะไปดูบ้างก็ได้ เราเข้าใกล้ถึงสตาร์พาร์ท อันสุดท้ายแล้วนะฮะ ใกล้จะถึงอันสุดท้ายแล้วนะ เดือนนี้เดือนเมษาใช่ไหม เดือนเมษายนก็น่าจะวันที่ วันที่สามเออใช่วันที่สามมันก็จะสามารถเปิดอันสุดท้ายได้แล้ว กูจะเปิดเทอมก่อนหรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน โอเค อย่างแรกเลยเพิ่มเลือดก่อนเลย โอเค ตัวนี้ตีเป็น Circle E ส่วนใหญ่ตัวใน Star Pass มันจะตีเป็น Circle E ตอนขั้นแรกนะ เออลองตัวธรรมดาก่อน โอเค วางไป จบ skill ค่อนข้างแข็งเลยนะ เออแข็งเลยแหละ โอเคก็ไม่เป็นไร อัพขั้นแรกบวก damage มาหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบวกระยะมาห้าใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคขั้นที่สองบวก damage มาสามพันสองร้อยห้าสิบบวกระยะมาห้าบวก ใช้เงินหนึ่งพันสี่ร้อย ขั้นที่สามบวก damage มาสี่พันบวกระยะมาห้าใช้เงินเจ็ดพันห้าหนึ่งพันเจ็ดร้อย โอเคขั้นที่สี่จะเปลี่ยนท่านะ อัพ อัพ เอาไม่อัพ โอเค ขั้นที่สี่จะใช้มันจะบวก damage มาสี่พันห้าร้อยบวกระยะมาห้าแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนท่า อ่านไม่ออกเหมือนเดิมโอเคอัพไป โอเคคราวนี้จะตีเป็นโคน เอ อี ฮะ แคทลิงเหรอ โอ้ สุดยอดเลยว่ะตัวนี้ โอเค เอาออกกันเพิ่มเลือดก่อน สักแสนหนึ่ง โอเคโอ้ย กดเลี้ยวไม่ได้ อัพขั้นที่ห้าบวก damage มาหนึ่งพันไอ้บวก damage มาห้าพันใช้เงินบวก damage บวกระยะมาสิบ ใช้เงินสองพันห้าร้อย โอเคตัวนี้อัพประมาณ หกเจ็ดขั้นนะประมาณ เออเจ็ดขั้นแปดขั้น ขั้นที่หกบวก damage มาหกพันบวกระยะมายี่สิบใช้เงินสามพัน โอเค ขั้นสุด สุดท้ายก็โอเคกองสุดท้าย ขั้นที่เจ็ดบวก damage มาเจ็ดพันห้าสิบบวกระยะมายี่สิบเปลี่ยนท่า แล้วก็ใช้เงินสามพัน โอเคก็ยังตีเป็นโคนเหมือนเดิม เก็บท่าน่าจะเปลี่ยน โอเคอัพไป เช็ดเค ท่าอะไรวะ ตัวเป็นเจ็ด เดี๋ยวเสียงท่ามันเสียงคล้ายๆกับอูริว เออ ครับขั้นที่แปดขั้นสุดท้ายบวก damage มาเก้าพันบวกระยะมายี่สิบ ใช้เงินสามพัน โอเคนะฮะตัวนี้ ไรตัวนี้ stat ของเวลหนึ่งจะอยู่ที่ damage จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งพัน จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เออ มึนหมดแล้วกู ระยะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หกวิโจมตีหนึ่งที ใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด เออ โอเค ตัวนี้ก็รีวิวจบไปแล้วก็มาลองต่อตัวนี้ แปะ ตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำนะฮะ ธาตุน้ำ ตัวที่แล้วธาตุไฟ ตัวนี้ธาตุไฟ ตัวนี้ธาตุน้ำ โอเค มาดูธาตุก่อนว่ามันจะเป็นธาตุยังไง เฮ้ย ติดแข็งด้วยนะ ติดฟีดด้วย ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ โอเค อัพขั้นแรกบวก damage ว่า สามพัน ใช้เงิน เอ้ย บวกแรกมาห้า ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย โอเค อัพขั้นที่สอง บวก damage มา สามพันห้าร้อย บวกระยะมาห้า ใช้เงินแปด หนึ่งพันแปดร้อย โอเค ขั้นที่สาม บวก damage มาหนึ่ง สี่พันห้าร้อย ไอ้สี่พันห้าสิบ บวกระยะมาห้า แล้วก็เปลี่ยนท่าชื่อว่าไอซ์ ไอเออไอนะ โอเค ตีเป็นโคน เอล อี โหระยะค่าเกินระยะอีกแล้ว สุดยอด โอเค เดี๋ยวปรับเอฟเฟกต์ไว้หรือเปล่า โอเคปกติ โอเค อัพขั้นที่ อัพขั้นที่สี่บวก damage มาห้าพัน บวกระยะมาห้าใช้เงินสองพันแปดร้อย ขั้นที่ห้าบวก damage มาหกพันห้าร้อยบวกระยะมาห้าใช้เงินสามพัน โอเค แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะฮะ เมื่อกี้เห็นเขาว่า เอ อี อยู่น่าจะตีเป็น เอ อี หรือเปล่า ขั้น ขั้นสุดท้ายบวก damage มา หนึ่งหมื่นบวกระยะมาห้าแล้วก็เปลี่ยนชื่อท่าเป็น Ice Wall Ice Wall Ice Wall เออ เอ อี ใช้เงินสามพันห้าร้อย โอเค ตัวนี้ติดเป็น Full เอ อี นะฮะ ฟีดได้ด้วย โอเค เป็นตัวฟีดนั่นเอง มาเลยตัวเลย นี่ท่าของเขา สวยอยู่นะ เออสวยนั่นแหละ เออสวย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  เมื่อเทียบกับท่าแรกก็ไม่ค่อยสวย ข้อดีของตัวนี้คือมันฟีดด้วย โอเค แล้วก็มาวางแล้วก็มาบัฟกันว่าสองตัวนี้จะ damage ประมาณเท่าไหร่ อันนี้จะหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันมั้ง เป็นเก้าหมื่นกว่า โอ้ยกระตุก โอเคตัวนี้จะอยู่ damage จะอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ damage จะอยู่ที่เก้าพันเก้าร้อยเก้าเอ้ยเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โอเค ตัวนี้ใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันเออประมาณนั้นหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้อาจจะต้นเกมได้ด้วย อาจจะต้นเกมได้ เพราะว่าตัวนี้มันติดฟีดไง ใช่ ตัวนี้ติดฟีดมันก็เลยค่อนข้างอาจจะต้นเกมได้ด้วย โอเค คลิปนี้ก็ มารีวิว Star Pass อันที่แปดสิบเอ็ดจนถึงเก้าสิบ แล้วก็มารีวิวตัวละครสองตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เราเจอกันใหม่ใน Star Pass อันครั้งสุดท้ายในวันที่สองไอ้วันที่สาม เราเจอกัน บ๊ายบาย